พี่บิวพี่บิวพี่บิวได้กลิ่นอะไรไหมคะ
พี่ได้กลิ่นมาสักพักแล้ว แกอยู่เฉยๆก่อน
หนูว่ากลิ่นมันแปลกๆกลิ่นเหมือนสนิมเหมือนอะไรเก่าๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยที่บ้านพี่ก็กลิ่นแบบนี้แหละ กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นคนแก่
นี่ โดยปกติแล้วกลิ่นแก่ลักษณะมันจะค่อนข้างเหมือนโลหะ หรือเหมือนกลิ่นสนิม มันเกิดจากการที่ร่างกายเราขาดเอนไซม์จะกำจัดสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเปอร์ออกซิเดสซึ่งพอมันมีการอุดตันมีการสะสมมันคล้ายๆกลิ่นคนแก่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใช้สิ่งที่เราเรียกว่าสารส้มคำแนะนำจากผมพยายามลดการสะสม เช่น เราทานผักทานผลไม้ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าเราพยายามทานไขมันที่เป็นไขมันดี เช่นกลุ่มโอเมก้าสามโอเมก้าเก้าทานพวกปลาแซลมอน หรือว่าพวกอะโวคาโดก็จะช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และก็ข้อแนะนำที่สำคัญที่สุดการใช้น้ำหอม เราเริ่มฉีดได้ตั้งแต่ตอนเช้า อาบน้ำเช็ดตัวให้แห้ง บางคนที่ผิวแห้งทาโลชั่นเยอะๆจะดีมาก น้ำหอมเวลาเราใช้แนะนำฉีดไปตรงตำแหน่งที่มีจุดชีพจรและข้อพับ เช่น ฉีดตรงข้อมือ ฉีดตรงข้อศอก แล้วใช้มือทั้งสองข้างถูชนกัน แล้วก็ไปป้ายที่หลังหู หรือว่าไปป้ายที่ตรงคอบ้าง จะช่วยให้กลิ่นติดทนได้นาน เวลาฉีดไม่ต้องพรม ฉีดให้ห่างจากร่างกายประมาณ สามสิบเซนติเมตร คนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมักจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่ามีกลิ่นแก่นั่นเอง บางครั้งเนี่ยเราเองไม่รู้ตัว อย่าลืมถามคนรอบข้างให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เหมือนกับยายสองคนนี้ที่ต้องมาแอบนินทาเราว่าเราเนี่ยมีกลิ่นแก่นะ